เจอออฟเมื่อไหร่เจอรถสวยเมื่อนั้น คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษครับ Honda HRV 1.8 EL ตัวท็อปปี 2015 ที่อื่นขาย 599 เราไม่ขาย เราลดไปเลย 60,000 ขายเพียง 539,000 บาทครับกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ 1. ฟรีค่าโอนค่าจัด 2. ฟรีค่าประกันภัยชั้น 1 3. ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดสัญญาการผ่อน 5 6 ผ่อน 6 ปีก็ดูแลกันไปเลย 6 ปีครับคันนี้ครับจัดโปรพิเศษตัวท็อปสวยจริงครับ สีม่วงเมทัลลิกไฟหน้า daylight หลังคาซันรูฟสวยมาก ให้ลูกปีนเล่นกันได้ครับอย่างครับคันนี้โปรโมชั่นแถมฟรีฟรีจริง ๆ นะครับ ไม่ได้ว่าเป็นการบวกดอกเบี้ยคือเอาเงินให้ไปเลย รับลูกค้าที่สนใจซื้อสดครับ ก็เอาส่วนลดไปเลยเพิ่มอีก 30,000 บาท จัดเต็มครับโปรโมชั่นนี้ลดร่วมเกือบ 100,000 บาทครับ โปรโมชั่น Honda HRV 1.8 EL ปี 2015 สวยมากครับ ภูมิใจนำเสนอ